กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 1 สิงหา65นะครับ ปฏิทิน หลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเดินดินนะครับ ปฏิทินเงินล้านนะครับ หลวงปู่สวงนะครับ3ตัวให้มานะครับ งวดวันที่ 1 สิงหา65นะครับ186 506 705 306กลับหัวนะครับท่านผู้ชม902นะครับ ปฏิทินเงินล้านไปแล้วนะครับ ตามต่อนะครับ ปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ3ตัวให้มานะครับ786 789 186 189 289 902นะครับ2ตัวนะครับท่านผู้ชม7006 7006นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ปฏิทินเงินล้าน ปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหา65นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดคนธรรมดานะครับ คู่โต๊ดบนนะครับแอดคนธรรมดานะครับ คู่โต๊ดบนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 9 หลัก 0 หลัก 1 หลัก 2 หลัก 4 จับคู่นะครับท่านผู้ชม 90 91 92 94 01 02 04 12 14 24 อีกรอบนะครับท่านผู้ชม 90 91 92 94 01 02 04 12 14 24 นะครับ หลักร้อยให้หลัก 9 หลัก 10 ให้หลัก 0 หลักหน่วยให้หลัก 1 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดคนธรรมดานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหา65นะครับหวยซองเงินล้านนะครับหวยซองเงินล้านนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ ให้หลัก 0 หลัก 1 หลัก 7 หลัก 8 หลัก 1 หลัก 8 เด่นนะครับเด่น 1 วิ่ง 1 ลูด 1 นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ 1 งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม จับคู่นะครับ 1 2 1 4 1 5 1 9 8 2 8 4 8 5 8 9 0 2 04 05 09 72 74 75 79 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองเงินล้าน ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับงวดนี้โชคดีมีโชค รวยๆเฮงๆ ทุกท่านกราบสวัสดีครับ